ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังฮะเป็นเรื่องของคนสองคน ปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นภาพยนตร์ค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีจุดหนึ่งฮะที่น่าสนใจที่จะเล่าให้ฟัง เขาสองคนฮะเดินทางร่วมกันโดยที่ นักดนตรีที่เป็นชาวผิวขาวเนี่ยเป็นผู้ว่าจ้าง ขณะเดียวกันชายผิวดำเป็นคนขับรถเป็นผู้รับจ้างฮะ เป็นการออกเดินทางเพื่อแสดงคอนเสิร์ตทั้งหมดประมาณ10วัน วันแรกเลยฮะขึ้นรถ ชายผิวดำเป็นคนขับใช่ไหมครับก็นั่งอยู่ข้างหน้าหลังพวงมาลัย ชายผิวขาวฮะที่เป็นนักดนตรีก็ไปนั่งอยู่ที่เบาะหลังฮะต่างคนต่างไม่คุยกัน ก็เงียบๆฮะชายผิวดำก็ทำหน้าที่ขับไปชายผิวขาวก็นั่งไป ก็ขับเดินทางไปฮะ ผ่านเมืองที่หนึ่งเมืองที่สอง ก็แสดงคอนเสิร์ต ความเงียบอยู่ในรถตลอดเวลาในวันที่หนึ่ง วันที่สองก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ฮะในการเดินทางความเงียบในรถก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ ลองคิดดูฮะความอึดอัดของคนสองคนที่อยู่ใน รถคันเดียวกันแต่วิ่งผ่านเมืองต่างๆไปเนี่ย จะเป็นอย่างไรณจุดจอดรถแวะกินอาหาร ชายผิวดำที่เป็นคนขับรถเขาก็ทานอาหารที่เขาถนัดและคุ้นเคย ถ้าเป็นบ้านเราก็คงข้าวเหนียวไก่ย่างหรือข้าวเหนียวหมูปิ้งถูกไหมฮะ ชายผิวดำก็ต้องขอเข้าร้านอาหารที่มันสะอาด แล้วก็ใช้ช้อนส้อมที่เรียบร้อยหน่อย ลองนึกถึงสภาพครับ วัฒนธรรมในการกินหรืออะไรต่างๆที่ค่อนข้างแตกต่าง ผ่านไปฮะวันที่สองก็ยังเงียบ แล้วลองนึกถึงวันที่สามดูสิครับ ความน่าเบื่อของคนสองคนอึดอัดจนทนแทบไม่ไหว สุดท้าย ชายผิวขาวเขาก็เริ่มสังเกตฮะว่า ชายผิวดำเขาเดินทางมา2 วันแล้วเขาก็ส่งข้อความไปทักทายพูดคุยกับภรรยาเขาด้วยความคิดถึงของครอบครัว เขาก็เห็นแล้วก็บอกว่าเขาก็เลยเริ่มคุยกันฮะชายผิวขาวก็ถามว่า ทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับชายผิวดำก็บอกว่าเขาส่งข้อความไปคุยกับภรรยาเขา เพียงแค่จุดคลิกง่ายๆแค่นี้ฮะเขาก็คุยกัน ด้วยความที่ชายผิวดำก็เป็นคนเรียนหนังสือจริงไหมฮะมีประสบการณ์มีอะไรต่างๆเขาก็ให้คำแนะนำว่าลองเขียนประโยคแบบนี้สิจะดีไหมอะไรต่างๆแค่คลิกจุดคลิกนี่ฮะในวันที่3มีการพูดคุยกันเรื่องทั่วไป จากการที่นั่งเงียบน่าเบื่อกันมาเราลองนึกถึงภาพนะฮะ3 วันเนี่ยน่าเบื่อพอขึ้นวันที่4เขาเริ่มคุยกัน ชายผิวดำก็ยังสมมติเรายังกินข้าวเหนียวไก่ย่างอย่างเงี้ยนะฮะชายผิวขาวก็บอกว่าขอลองกินบ้างเด็กพอลองกินมันก็อร่อยดีเนี่ยเนาะเค็มๆมันๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองนึกถึงสภาพฮะ จากวันที่4เป็นต้นไปเนี่ยบรรยากาศในรถจะเป็นไงฮะ จะเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับคนสองคนเริ่มคุยกัน อันนี้แหละครับคือจุดสำคัญนะของการ ยอมรับซึ่งกันและกัน เห็นจุดเด่นจุดดีของกันและกัน และเริ่มปรับเข้าหากัน เราลองตั้งต้นนี่ครับ อาคารที่ทำงานของเราฮะ ก็คิดก็เสมือนกับรถยนต์ เบาะนั่งของคนขับและเบาะนั่งของคนผิวขาวก็คือเก้าอี้ทำงานของพวกเรา โต๊ะทำงาน ห้องประชุมอาคารอยู่ที่เดิมฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าคนสองคนเปลี่ยนมาคุยกัน แล้วเรายอมรับในจุดดีจุดเด่นของกันและกัน เมื่อนั้น ในจุดด้อยหรือจุดที่ค้างคาใจก็น้อยลงก็จะยอมรับในจุดนั้น ก็จะทำให้บรรยากาศในการทำงานดีขึ้น ลองเอาไปคิดดูครับเราอยากให้การทำงานดีขึ้นหรือไม่ อาคารเราเปลี่ยนไม่ได้บริษัทเราเปลี่ยนไม่ได้แต่ ความคิดของคนสองคนทำให้การเดินทางบนเส้นทางธุรกิจบนเส้นทางการทำงาน มี ความสนุกมีความเป็นเพื่อนเพิ่มขึ้นด้วยการเปลี่ยนมุมคิดเท่านั้นเอง เป็นประโยชน์นะครับมาโนชพี่เลี้ยงนักบริหารขอบคุณครับ